BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น BMW E เก้าสิบ นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะคะ เพิ่มความสว่างนะคะ เป็นชุดลูกแก้วโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max เจ็ดสิบแปด วัตต์นะคะ พร้อม double วงแหวน เจ็ด ดี คริสตัลนะคะโลโก้ชัดเจนนะคะ ไฟต่ำหน่อยค่ะ Phoenix Pro Max นะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ คัตออฟคมๆนะคะ แสงตอนกลางวันนะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ไฟสูงเป็น spot laser เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ